นี่อาจม okay, ีภาพเปียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสมเด็กๆน้องๆหนูๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบางคร่งบางอย่างที่ทำขึ้นมาเป็นแค่การแสดงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อน้องๆโอเคครับสบายดีซาลาส์สไยร์ดีตอนครับเขาชูสองคุณสแนงก็คลิปนี้ก็มีอย่างไรเขาก็จะมาใส่ท่อเจมกันเนาะเออท่อเจมโอเคแบบท่อเจมเขาสั้งมิโซ่เนาะสั้งกับประมาณ เดือนปแล้วเนาะกลับไปได้ใส่เพราะว่าคนตกไม่มีเวลาให้คลิปโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปก่อนถอดกันเลยไปโอเคนี่อันนี้แบบเราคนสีแล้วเนาะเออนี่งานประมาณนี้อันนี้เราสร้างมือสองเนาะโอเคประมาณนี้ okay, โอเคเดี๋ยวเราพักคนไซกัน,นเลยเดี๋ไป A few minutes later โอเคเดี๋ยวเราถอดถอดเดิ๋ยวเป็นแบนี่โอเคอเดีเ๋ยวจะเอออกก่อน เสาถเดือดกันนะใส่ถั่วเจี๋ยวมาหนึ่งซีรันแซมดาบลงไปโอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่คอให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาใส่ปลายทัท่วเทียมถั่วพยุเออโอเคเดี๋ยว ก็เออนียนใส่คอทอก็ต้องไปโอเคตอนนี้หักกันได้ใส่คอทอแหละแล้วเนี่โอเคเดี๋ยวเราสปใส่กันเลยเราเสียงมันสิลันแสบดากคนได้โอเคอนากมากจ้ะคอมันบกคือกันเนาะมันกระยักไหมโบ้ <c oughs> นี่โคตรแน่นเลยอองงลโอเคทุกคนตอนนี้ค่ะก็ได้ใส่เป็นที่เรียบ้ลยแล้วเนาะนี่งานซีกับประมาณนี้เลยโคตรแก็บมาก อ่ามาเบินะ่งคอเนาะนี่ประมาณนี้ทรงก็ประมาณนี้เนาะรอจัดโอเคเดี๋ยวเหามาฟังเสียงกันโอเคเดี๋ยวเหามาฟังเสียงกันเนาะจะเจียงเจียงเดินก่อนโอเคก่อนจะฟังเสียงกับคอคนนึงไลรมิ้งแชร์เนะ่ตบกับมัดใจกัเฮินทะิพย์กไปเอาละเราฟังเแช่ มานี้เลยอันนี้ลองเดินรูปเดิมเนาะอันนี้แบบรูปเดิมโอเคตอนนี้หากไไ็ไดไปที่ทุงงนาแล้วเนาะแบบที่ทางไปนาโอเคเดี๋ยวฮะคืลองเทสเสียงกันเลยไปมาม Okey, dia harus cuma makan siang kan lagi hmm, Ini dah Drop down kan dia hati ben lah Ben lah Kenapa kan đây ạ tay thôi บอกตัวเองแค่น,นึงเนาะอันนี้การถ่ายแหละ โอเคเสียงก็จะประมาณน,นี้เลยโอเคเดี๋ยวเหาสิกับบานกันเนาะไปเนี่ยโอเคหลังจากนั้นก็ได้เมื่อบานแล้วเนาะเมื่อบานที่นี่แค่พอแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือสีจบเพียงเท่านี้แล้วเนะาะเสียงก็สรุปแล้วก็เสียงคก็ดังเลยคกแ็แซ่บคูเลยก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยคลิปต่อไปเนาะ